ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม มาแปลกนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft Nintendo Switch Edition นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นเซฟที่ผมเล่นมา ก็ว่าใช้เวลานานกันนะ รวมๆกันประมาณเกือบ100 ชั่วโมงอะเซฟเนี้ย ตอนนี้ก็ มันถึงจุดสูงสุดที่ผมเคยเล่น Minecraft แล้วครับ อันนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าผม เพิ่งมาเล่น Minecraft จริงๆจังๆก็ในเครื่องสวิตช์นี่แหละ อันนี้คือแบบผมจะมาแบบเขาเรียกว่าไง ไปล่ามังกร ender dragon นะครับ ก็คือเจอทางลงเรียบร้อยแล้ว เจอประตูอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเข้ามา standby ก่อนนะ เดี๋ยวรอคนเข้ามา รู้สึกว่าเสียงมันดังไปผมหรี่เสียงแป๊บนึง รอครับคุณออฟเข้ามาละ นี่ผมก็เตรียมตัวแบบ เตรียมตัวออกรบ <laughs> ตอนนี้คือไอ้ ender dragon ผมทำลายเสาเรียบร้อยละ ไปกับคุณออฟเนี่ยสองคนไปแลกเลือดมา ผมเงียบๆไปก็ผมแชทคุยกันอยู่ฮะ เพราะว่าสวิตช์มันไม่มีโปรแกรมไว้คุยกันอะ แชทในเกมก็ไม่ได้เลยนะ ต้องไปแชทในคอมแยกเอาอีกที แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เอาฝนตกซะงั้น เดี๋ยวผมเดินทัวร์รอบหมู่บ้านของผมก่อนแล้วกันนะ ก็เริ่มด้วยเป็นบ้านผมนะครับ อันนี้เล่น Survivor ล้วนๆเลย ไม่ได้เสกอะไรเลย ก็ ทำทุกอย่างอะเป็นบ้าน แล้วก็ข้างๆนี่ก็เป็นแบบเหมือนเป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับ ก็มีของให้ใช้ แต่แท่งกิเหล็กผมพังไปแล้ว เพราะว่าเอามัวไปพวก enchant ดาบอะไรพวกเนี้ย ก็ แล้วก็มีหอสมุดไว้สับเป็นชาร์จนะครับ แล้วก็มีฟาร์มพวกฟาร์มแกะ ฟาร์มวัว แกะสีครบทุกสีครับ 16 สี แล้วก็วัว ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟที่ไป แมปอีกแมปหนึ่งแล้วครับ กะว่าจะทำให้มันสุดเลย แต่ว่า เนื่องจาก เหล็กไม่พอนะครับ ก็เลยทำได้แค่นี้ นั่งดูแล้วกัน ทีนี้ระหว่างรอคนนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของผู้เล่นคนอื่นที่เขาเข้ามาสร้าง อ้าว ลงเฉยเลยเว้ย <laughs> โอ้โห สูงมาก สูงเฉียดเมฆเลยครับ ทำไว้ขำๆครับ แค่เบื่อ แล้วก็สังเวยไปหลายศพแล้วด้วยตอนทำ เดี๋ยวว่าจะ รออีกสัก10 นาที ใครไม่มาเดี๋ยวก็ เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะเดินทางไปรอหน้าประตูก่อนแล้วกัน ผมบอกไว้แล้วว่าอีก10 นาทีก็จะลุยละ ใครไม่มาก็ ถือว่าตก เที่ยวบินไปนะครับ ขี่ม้าไปเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสกรีนก่อน เป็นมาริโอดีกว่า เราเล่นสกิน NintendoSwitch Edition นะ แล้วก็ต้องเป็น มาริโอ นี่ มาริโอไปปราบมังกรนะ เขาบอกว่าทางไกลมาก ทำกันนะ ตอนแรกผมทำไปเกินครึ่งอ่ะ คนเดียวอ่ะ แล้วก็ ช่วงหลังๆก็มีคนอ้อมมาช่วยทำก็สบายไปเยอะ <laughs> จริงนัดกันไว้ สองทุ่มครึ่ง นะฮะก็เห็นมีหลายคนจะไปแต่ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง กว่าละ ยังมากันไม่ครบเลย สงสัยติดอาร์มนะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรออีก10 นาทีไม่มาถือว่าตกเที่ยวแล้วกันถือว่านัดแล้ว <laughs> มีม้ามันวิ่งไวจริงๆ เนี่ยครับทางก็ยาว ไปจนถึงหน้าประตูเลยครับ อันนี้พูดเผื่อคนยังไม่รู้นะ วิธีที่จะ รู้ได้ไงว่าประตูอยู่ไหนนะครับ ก็ใช้ ไอ้ลูกแก้ว Ender Pearl นะครับ เฮ้ย Ender Eye สิ ใช้ Ender Pearl ไปผสมกับสะเก็ดไฟอ่ะ เป็น Ender Eye เวลาเราปาขึ้นฟ้าปุ๊บมันจะวิ่งไปตามทิศทางที่ประตูอยู่นะครับ แต่มันจะมีโอกาสที่แบบลูกแก้วจะพังนะ ก็ระวังนะ ผมก็เปลืองไปหลายลูกเลย พอถึงปุ๊บมันก็จะลูกแก้วก็จะมุดดินเลยครับพอมุดดินเราก็ขุดตรงนั้นเลย ผมนี่เอา TNT อัดเลย โอ้ผมเอาแผนที่อีกอันมา ตอนนี้มันเลยนอกแผนที่ละ ตรงนี้ก็เป็นแคมป์ที่ผมสร้างไว้นะครับ เอาต้นไม้มาปลูกด้วย แล้วก็ปลูกพืชด้วยนะ ตรงนี้ครับคือทางลง นี่ทางลง ผมเอาไม้ไปเก็บก่อน ลืมไปว่าต้อง จูงกับสัตว์ก่อน โอเค ผลผลิตเริ่มออกแล้วครับ ก็เป็นปลูกข้าวครึ่งหนึ่งปลูกมันฝรั่งครึ่งหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นบ้าน กากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปหน้าประตูแล้วกัน คุณออฟมาถึงหรือยังเนาะ อันนี้ผมแบบขุดไป เข้าทางเข้าพอดีเลยครับ เลยไม่ต้องไป วนกับพวกดันเจียนอะไรเยอะแยะ ไอ้ประตูตรงนู้น เดี๋ยวผมไปเก็บของกัน ก็คือสร้างแบบหนังสือ enchant โต๊ะ enchant ไว้ ว่าจะเอารูปมาแปะประดับไว้ อี ตรงนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ เดินอ้อมตรงนี้ก็ได้ ผมว่าผมปรับเพิ่มแสงสว่างหน่อยแล้วกัน ไป อ้าวคุณออฟไปละอ้าวลุยต่อ เตรียมธนูความแรงสูงสุดแล้วครับ ตอนนี้ผมทำลายเสาไปหมดแล้วครับ โอ้ยอย่ามองไอ้หน้าเอนเดอร์แมน มันเล่นยากตรงที่ว่ามันไม่ใช่เมาส์อ่ะมันใช้จอยเล่นอ่ะ เออ คือมันไม่ใช่เมาส์ครับมันเป็นจอยอ่ะ พอเป็นจอยปุ๊บมันเล็งยาก โดนไหม เอ้าโดนโดนโดน เอาสิ คุณบิ๊กกิ้งใส่เน็ตไม่ดีมั้ยเนี่ยหลุดรัวเลย คุณออฟอยู่ไหน พูดตรงนะไมครับผมเล่นมาเนี่ยมาไกลสุดเท่าที่เคยเล่นแล้วครับผมไม่เคยเล่นไกลกว่านี้เลย เอาดิ มาอยากฟันกันนะ อยากฟันกันด้วยมาดิ เอายิงรัว เอาใครไม่มองเอนเดอร์แมว เอนเดอร์แมน <laughs> ตกใจพูดผิดพูดถูก เอาดาบไฟเว้ย เวรแล้วครับ โอ้ย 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 แบบแย่ โอ้ยทำลายบล็อกพังหมดเลยเว้ย เป็นไรเป็นไรเอาไปแดก เอาไปแดก เอาไปแดก ใกล้ตายละใกล้ตายแล้วเว้ย เอาดิ เอาสิ เรียบร้อย เวล เดี๋ยวนะต้องเก็บไข่ใช่ไหม ไข่ไปไหนละ เดี๋ยวนะต้องใช้ทอส เนี่ยผมไปดูวิธีเก็บไข่มาอยู่ เรียบร้อย ได้ไข่แล้วครับ เอาละ จบกันเลยใช่ไหม เรียบร้อย เคลียร์เลย อ่ะน่าจะจบแล้วใช่ไหม โอเคกลับโลกจริงแล้ว เอนเดอร์ดราก้อนเอามาทำอะไรได้บ้าง เอาไปย่างได้ไหม <laughs> เผาไม่ได้เหรอ นี่ ไข่ก็เริ่มเทิมเลยเว้ย นี่ เรียบร้อยฮะมีไข่มาประดับบารมี ได้เลเวลมาตั้งเยอะนะ48นะ โอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวผมปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็นะสำเร็จเป้าหมายแล้ว ได้ Ender Pearl มาลูกหนึ่งด้วย ธนูแบบ power 4ฮะเสียดายไม่มี infinity อุตส่าห์แบบเตรียมของมาอย่างเยอะ ดาบแทบไม่ได้ใช้เลยครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับ Minecraft Nintendo Switch Edition นะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเล่นโหมด Adventure นะครับ ในสกรีนของ Mario Pack นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ